ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 12 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจากกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าสุดปลาบปลื้มใจปฏิกิริยานิโคลัส มิเคลสันได้อุปกรณ์ฝึกซ้อมพิเศษของชนาธิปสงกระสินโดยดูท่านิโคลัส มิเคลสันจะมีความสุขเสียเหลือเกินนะฮะเหมือนมีการเผยช็อตวิงแบ็กไทยพลังม้าจากลีกเดนมาร์กอุดหนุนชุดฝึกซ้อมฟุตบอลของชนาธิปสงกระสินพร้อมกับกอดกล่องชุดฝึกของชนาธิปด้วยรอยยิ้มชนิดที่ว่ามีความสุขเป็นอย่างมากแถมยังได้มีการแท็กไปยังชื่อของชนาธิปสงกระสินอีกด้วยซึ่งนิโก้นั้นถือกลับเดนมาร์กสงสัยเพื่อนๆร่วมทีมที่นั่นคงจะมีอุดหนุนชนาธิปเพิ่มเติมอย่างแน่นอนครับทั้งนี้นิโคลัส มิเคลสันฟูลแบ็กขวาจอมจากบุกจากทางลีกเดนมาร์กเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือใหญ่มาสดาอิชิลุยศึกอาเซียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์และวันที่ 12 มกราคมถึง 10 กุมภาพันธ์โดยจะประเดิมเกมแรกพบกับทางทีมชาติคีร์กิสถานทีมอันดับที่ 98 ของโลกในครั้งนี้วันที่ 16 มกราคมที่จะถึงนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปติดแฮชแท็กร่วมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยยุคอิชิอิกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เปิดผัง 11 แข้งทีมชาติไทยที่พลาดบินสู่กาตาร์ลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 โดยแกร่งไม่แพ้กันนะฮะเมื่อทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือใหญ่มาสดาอิชิอิออกเดินทางสู่ประเทศกาตาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อจะเตรียมทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รายการถ้วยใหญ่ของทวีปเอเชียซึ่ง 4 ปีมีครั้งนะฮะปรากฏว่ามีผู้เล่นตัวเก่งของไทยหลายคนที่พลาดร่วมทีมชาติไทยบินสู่ประเทศกาตาร์ในครั้งนี้ซึ่งงานนี้เปิดผัง 11 นักเตะที่พลาดร่วมทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 บอกเลยแข็งแกร่งไม่แพ้ชุดที่ออกเดินทางในครั้งนี้เลยนะเริ่มที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นกำพลปฐมอัครกุลกองหลังจะเป็นนิติพงษ์เสรานนท์มอนิอัลชอมเบียเฉลิมศักดิ์อาคีและก็เควินเดียรมลำกองกลางจะเป็นคู่ปรางปรับลับนะฮะจะเป็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลและก็ปกเกล้าอนันต์กองกลางสามประสานแนวรุกก็จะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาธิติพันธ์พ่วงจันทร์และก็ชนาธิปสงกระสินกองหน้าก็จะเป็นธีรศิลป์แดงดาในครั้งนี้นะผมนี่ก็เป็นการจัดทัพในแบบที่สำหรับคนที่ไม่ได้ไปนะฮะก็ถือว่าเป็นชุดที่ 2 ของทาง ทีมชาติไทยก็แล้วกันครับน่าเสียดายนะฮะที่ไม่เห็นชุดนี้ไปลุยจริงจังสักทีเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบทวิเคราะห์ระบุเลยว่าทีมชาติไทยชนะเปิดหัวแต่ต้องลุ้นเข้ารอบเอเชียนคัพอีกครั้งบทวิเคราะห์ผลการแข่งขันระบุเลยว่าทีมชาติไทยจะชนะคีร์กิสถานเกมเปิดสนามเอเชียนคัพ 2023 แต่จะไปแพ้โอมานซาอุดิอาระเบียจบอันดับ 3 เพื่อจะไปลุ้นที่ 3 ดีที่สุด 4 ทีมจาก 6 กลุ่มเพื่อจะลิ้วรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยทางเศรษฐีน้ำมันจะชนะรวดจบแชมป์กลุ่มและโอมานจบอันดับที่ 2 ในครั้งนี้ซึ่งทางวีกลบอลฟุตบอลบริษัทวิเคราะห์คาดการณ์การแข่งขันจากการนำสถิติและก็ผลงานต่างๆมารวบรวมเอาไว้ได้ออกมาประมวลเปอร์เซ็นต์ของแต่ละคู่ของรอบแบ่งกลุ่มศึกฟุตบอล AFC Asian Cup 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ที่มีกำหนดบรรเลงเพลงแข่งระหว่างวันที่ 12 มกราคมถึง 10 กุมภาพันธ์จากการวิเคราะห์ในกลุ่ม F ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ปรากฏว่าทัพช้างศึกมีโอกาสชนะคีร์กิสถาน 42% ส่วนคีร์กิสถาน มีโอกาสชนะไทย 30.5% และมีโอกาสจบลงด้วยผลเสมอกันอยู่ที่ 27.5% แต่ที่สำคัญก็คือเป็นทีมเดียวที่ทีมชาติไทยจะเอาชนะคู่แข่งในรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ได้เท่านั้น ขณะที่อีก 2 เกมปรากฏว่าไทยจะแพ้โอมานไป 51% โดยมีโอกาสชนะโอมานเพียงแค่ 23.2% และก็ออกผลเสมอกัน 25.8% และเกมนัดส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มซาอุดิอาระเบียมีโอกาสชนะไทยสูงถึง 56% แต่ไทยมีโอกาสชนะเศรษฐีน้ำมันเพียงแค่ 19.7% เท่านั้น และก็จบลงด้วยผลเสมอ 24.3% ทั้งนี้จากการเปรียบเทียบคาดการณ์การแข่งขันซาอุดิอาระเบียจะเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่ม F ขณะที่โอมานจะเข้ารอบฐานะอันดับ 2 ของกลุ่ม และคีร์กิสถานจะตกรอบด้วยการเป็นอันดับที่ 4 ส่วนทีมชาติไทยจะจบอันดับที่ 3 และต้องไปวัดกันอีก 5 กลุ่มนะฮะ เพื่อจะเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ฐานะอันดับ 3 ดีที่สุด 4 ทีม จะทั้งหมด 6 กลุ่มต่อไปสำหรับโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยประกอบไปด้วย วันอังคารที่ 16 มกราคมพบคีร์กิสถานเวลา 21:30 น.ณ สนามอับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียม วันอาทิตย์ที่ 21 มกราคมพบกับทางโอมาน เวลา 21:30 น.ณ สนามอับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียม และวันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคมพบซาอุดิอาระเบียเวลา 22 น.ส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดนี้งานนี้ต้องขอคารวะให้กับทาง PPTV HD ช่อง 32 นะครับก็ฝากไปติดตามและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของพวกเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเบรวินซูราก้าทักทายแข้งปราสาทสายฟ้าณแคมป์ทีมชาติกาตาร์ในครั้งนี้ โดยเบรวินซูราก้าอดีตกองหลังปราสาทสายฟ้าโผล่ทักทายแข้งช้างศึกหลังเจอกันณโรงแรมที่พักประเทศกาตาร์โดยทางสุภชัยใจเด็ดกองหน้าทีมชาติไทยได้ถ่ายคลิปวิดีโอของทางเบรวินซูราก้ากองหลังทีมชาติอิรักที่เข้ามาทักทายเพื่อนเก่าจากสโมสรบุรีรัมย์ทีมชาติอิรักเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในศึกเอเชียนคัพ 2023 อยู่กลุ่มดีร่วมกับญี่ปุ่น อินโดนีเซีย และก็เวียดนามเตรียมประเดิมนัดแรกพบกับทางอินโดนีเซียวันจันทร์ที่ 15 มกราคม ซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าวเบรวินสุราก้าเองนั้นได้เข้าไปสวมกอดกับทางศิวรักษ์เทศสูงเนินและก็พีรดลฉ่ำรัศมี นอกจากนี้ยังเข้าไปแกล้งจุ๊บสุภชัยใจเด็ดจนร้องอักอักออกมาอีกนะฮะ ขณะที่ทางสุภชัยก็แซวว่ามาเฟียอิรัก เป็นว่างานนี้ก็เห็นหน้ากันก็ดีใจนะฮะ ถือว่าเป็นแข้งต่างชาติที่เล่นไทยลีกนะครับผมและกลับมาเจอกันอีกในการแข่งขันนัดทีมชาติในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบิ๊กออสสมยศร่ายยาว พิสูจน์ให้เห็นนั่งนายกบอลไทย 8 ปี มีผลงานตลอดนะ โดยพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เผยผลงานที่พิสูจน์ให้เห็นตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมา ผ่านทางแฟนเพจ Facebook FA Thailand โดยพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมจะโบกมือลาตำแหน่งอย่างเป็นทางการหลังบริหารงานมาครบวาระโดยการไปให้กำลังใจทีมชาติไทยที่ประเทศกาตาร์ซึ่งบิ๊กออสเผยตลอดระยะเวลา 8 ปี หรือประมาณ 2,922 วันนับตั้งแต่ที่เข้ามาทำอาชีพเมื่อปี 2016 เจ้าตัวนั้นได้มุ่งมั่นเต็มที่และตั้งใจที่จะทำให้วงการฟุตบอลไทยพัฒนาก้าวไปข้างหน้าทัดเทียมระดับสากล ผลงานต่างๆมากมายได้พิสูจน์ออกมาให้เห็นแล้ว โดยเฉพาะการวางโครงสร้างและก็รากฐานอันแข็งแกร่งให้กับฟุตบอลไทยทั้งระบบ เรามีนักฟุตบอลไทยที่ได้รับการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ ตั้งแต่ระดับรากหญ้าเกิดขึ้นใหม่มากกว่า 10,000 คน มีโค้ชที่ได้ลายเส้นทุกระดับรวมแล้วมากกว่า 5,000 ราย และจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และก็ยืนยันยื่นต่อไปในอนาคตในครั้งนี้ และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา 8 ปีมีอะไรกันบ้างไหนได้ไปดูกันดีกว่าครับ เริ่มที่วางโครงสร้างความมั่นคง โดยงานนี้พรันที่เข้ามารับตำแหน่งพลตำรวจเอกดร.สมยศมุ่งมั่นต้องการที่ยกระดับให้สมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นองค์กรที่มีความพร้อมแบบมืออาชีพทั้งบุคลากรสถานที่และองค์ความรู้โดยเริ่มต้นด้วยการวางระบบโครงสร้างองค์กรใหม่พร้อมเพิ่มบุคลากรมืออาชีพที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาดูแล ต่อมาพัฒนาสู่ทีมระดับสากลแม้จะเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นานในช่วงขวบปีแรก บิ๊กออสเองก็ไม่เพียงแค่วางโครงสร้างการทำงานที่มั่นคงให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังคงมีวิสัยทัศน์มองการไกลสู่การพัฒนาฟุตบอลให้ได้มาตรฐานระดับโลกเลยนะเจ้าตัวตัดสินใจบินลัดฟ้าไปหารือและก็ขอคำปรึกษาจากจอห์นนี่อินฟานติโนประธานสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าถึงแผนการพัฒนาฟุตบอลไทยในระยะยาวในครั้งนั้น ต่อมาก้าวสู่ความยั่งยืนในวันที่บอกได้เลยนะว่าวันนี้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบพร้อมทุกมิติทั้งด้านโครงสร้างการบริหาร และรากฐานในสนาม เรามีทีมงานมืออาชีพและที่ทำการสมาคมที่ทันสมัย อุดมไปด้วยเทคโนโลยีและก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย ที่ได้มาตรฐาน และก็เป็นระบบระเบียบชัดเจน ขณะเดียวกันผลผลิตจากโครงสร้าง Grow Together ก็ค่อยๆ งอกเงยขึ้นมา มีเยาวชนทั้งชายและก็หญิงจากทั่วทุกภูมิภาค เข้าร่วมกิจกรรม Grassroots มากกว่า 9,003 คน ภายในระยะเวลากว่า 5 ปี นี่ก็เป็นการพูดถึงของผลงานของบิ๊กอ๊อดในฉบับย่อในครั้งนี้นะฮะ กับผลงานที่ครองตำแหน่งนี้มาแล้วถึง 8 ปีด้วยกัน และจะหมดวาระในช่วงสิ้นเดือนนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Ishii Style ประจำวันที่ 12 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ